หลังจากย้ายห้องเรียบร้อยแล้วก็พากันไปตะล่อนตะล่อนขี่มอไซค์เนาะเป็นเฒ่าแว่นก็อันอ่ายายสก้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะขี่มอไซค์ตะล่อนตะล่อนพอดีกับว่ามื้อนี้โอเค แดดดีแต่ว่าไปซักผ้าก็บ่ได้ตากแดดดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่วิไลเห็นว่าโอเค แดดดีอากาศดี วิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าแป้พ่อใหญ่ว่าข่อยสิเอาผ้าไปซักพ่อใหญ่ว่าบ่จ้างเขาซักบ่เอาให้โรงแรมซักพี่น้องค่ะถ้าจ้างเขาซักมันก็สิหลายบาทเนาะมันก็สิเป็นหลายร้อยถามว่าขี้เหนียวบ่บ่ได้ขี้เหนียวดอกค่ะพี่น้องไล่เห็นว่าร้านซักมันมีเนาะค่ะเนาะเขาเปิดเป็นหยอดเหรียญแล้วก็ซักก็แค่สามสิบบาทพี่น้องค่ะเราบ่ต้องมาตากยากอบมันแห้งเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเฮาเอาเข้าเครื่องอบก็แค่สี่สิบบาทเอาเข้าเครื่องซักก็แค่สามสิบบาทพี่น้องคะถ้าเฮาไปจ้างให้โรงแรมเอาไปซักให้อันเมดอันถุงปุ๋ยที่เอามาใส่เสื้อผ้านั่นก็สิเมดหลายร้อยอยู่ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ก็แค่เจ็ดสิบบาทเนาะประหยัดไปในโตค่ะ วิไลก็ปล่อยพ่อใหญ่พับผ้าอยู่ในห้องค่ะ หลังจากซักมาเรียบร้อยเนาะค่ะงานพับผ้านี่เป็นงานประจำของพ่อใหญ่อยู่แล้วบ่ว่าอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เยอรมันนะคะพี่น้องค่ะทีมพ่อใหญ่พับผ้าอยู่ในห้องแล้ววิไลก็ออกไปซื้อตำบักหุ่งมากินแล้วก็มานั่งกินอยู่ที่อ่าสระว่ายน้ำของโรงแรมนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
Okay.
Like too much to make allow and to make to make
It's all okay.
อ่าพี่น้องคะเนี่ย
Hm?
ไปซื้อตำบักหุ่งเห็นเขามาขายน้ำมันส้ม
Right, das ist gar nicht drauf. Jetzt, hat, jetzt muss ich schauen.
เห็นเขามาขายผักเลยได้ผักขามากินกับตำบักหุ่งมาแซ่บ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 
Fly. Wir fahren mit dem Bus.
โว
Hm?
โว
From here.
Yeah,
Hm?
from But.
Hm?
Mhm.
Mit dem Bus, mit dem größeren, weißt du?
Mhm.
Hm?
Mhm.
Gell?
Ich weiß.
Finde ich fast besser. Größerer Bus wie fliegen.
Bus zu Ekamai.
Weil wenn man fliegt, wir brauchen auch einen Tag.
Mhm.
Gerard, we lose the, the day too, we fly from Trat. And from Trat to Suvarnabhumi dreitausend Baht. Gerard. Mit Bus siebenhundert Baht.
Mhm.
Ich denke, das ist, das ist okay.
Mhm.
Und we save money for, you know, fünfzehntausend.
Sparen wir uns wirklich zweitausend, dreitausend Baht. zweitausend Baht. Sollten mehr mit diesen Bussen fahren, diesen großen. Weniger mit. Äh, kannst du, Moment, wir stehen jetzt darüber. Oder am Boden. Ein Foto von mir. Von hier auch. Ja, same like you, but mit dir. Und, und Papayasalat. Dankeschön.
ปิดเฉยๆเฮ้ยให้ข่อยถ่ายรูปให้เสียเวลากินตำบักหุ่งข่อยหมดพี่น้อง
Das ist okay.
ปกติก็บ่ได้ซื้อมานั่งกินอยู่นี่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ปกติวิไลก็ซื้อมาแล้ววิไลก็นั่งกินอยู่ห้องเนาะ แต่หั้นว่ามื้อนี้วิไลอั่นซื้อมาแล้ววิไลก็เลยว่าเออพ่อใหญ่ว่าไปนั่งกินอยู่พู้นล่ะไปนั่งกินริมสระน้ำพี่น้องค่ะ
No.
เกือบจะมีปัญหาเนาะค่ะ เกือบจะเป็นดราม่าเนาะค่ะ เกือบจะเป็นดราม่ากับพนักงานเสิร์ฟอยู่หั้น แต่หั้นว่าวิไลก็
Mein Gott, hier kann man auch nicht aufräumen, ne?
เคยสั่งในของอยู่ใน โรงแรมนี่กินล่ะค่ะ
Alles voll.
แต่หั้นว่ามันตำบ่แซ่บพี่น้อง ค่ะ
Ist viel schöner.
เขาตำแบบจะออกแบบว่า สไตล์ให้ฝรั่งกิน
Gerald, you wrong.
มันบ่แม่นตำให้หน้าลาวๆจั่งเฮากินเนาะค่ะพี่น้อง
Look. Me. So.
วิไลสั่งแล้ววิไลกินได้ประมาณสองคำแล้ววิไลก็เอาถิ้มไว้ว่าเสียดายเงินที่จ่ายไปอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
Wohin?
แต่หั้นว่ามันกินบ่ได้
Ja.
มันกินบ่ลง มันกินบ่แซ่บ มันบ่แซ่บคือเฮาไปซื้อตามอันที่เขาเจ้าเข็นรถขายหรือว่าตามร้านที่เขาเจ้า
Oh. Ja.
Be professional for photo นะ
ขายแบบว่า ขายตำบักหุ่งน่ะค่ะพี่น้องค่ะ สั่งในโรงแรมมันไม่อร่อยเลยเนาะพี่น้องร้อยห้าสิบบาทบ่ได้มีความรสชาติของตำบักหุ่งบ่ได้มีความรสชาติ มันจะออกเป็นไทยๆสำหรับ ฝรั่งเฮาบ่แม่นฝรั่งเฮาบ่แม่นสไตล์นั้นพี่น้องค่ะ
Da der Fehler, glaube ich, ne?
วิไลบ่สั่งกินวันนี้มื้อนี้วิไลไปซักผ้าวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปซื้อตำบัก
Professional
Mhm.
หุ่งความที่คิดว่าซื้อมาแล้วมานั่งกินแป๊บเดียวก็แค่ตำบักหุ่งครกเดียวเนาะฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้กินนำเฮาพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้กินนำวิไลแม่นบ่พี่น้องค่ะ
for video.
วิไลก็นั่งกินของวิไลอยู่จั่งซี้ล่ะบ่ได้มากมายแค่แค่ตำบักหุ่งครกเดียว เกือบจะเป็นดราม่าเพราะว่าพนักงานเสิร์ฟพ่อชายมันก็มาถามพ่อใหญ่ว่าสั่งเบียร์กินบ่พ่อใหญ่ว่าบ่ว่าซั่นว่า เพราะว่ามันเหลือเบียร์อยู่ครึ่งขวดอยู่ในห้องพ่อใหญ่ก็เลยเอามากินบัดนี้มันก็เลยมาถามแล้วมันก็เลยว่าให้วิไลว่าเอาไม่แนะนำให้เอาอาหารมากินที่นี่นะครับ ถ้าเผื่อเอามายกเอามากิน
Oh, halbe Stunde, dann fahre ich ein bisschen rein.
ยกออกมาสี่ห้าอย่างเอามานั่งกินตรงนี้ไม่แนะนำคนอื่นเห็นเขาจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีว่าซั่นพี่น้องคะวิไลก็
Drei
Wohin?
เกิดอาการศูนย์คือกันเกือบเกือบจะ <laughs> อันวิไลก็อดใจไว้วิไลบ่ว่าเนาะค่ะ
Andere Seite.
ตรงนี้อ่าโรงแรมตรงนี้มันสิมีคนนอกที่เข้าออกที่ แบบว่าบ่แม่น
Andere Seite.
Have to uh, booking
เฉพาะ คนที่พักในโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหน้าหาดเขาเจ้า
Hier.
Drei Tage
หน้าหาดเขาเจ้ามันงามแล้วมันก็สิมีคนนอกมา
Drei.
Du gemacht.
นั่ง อ่าอยู่หน้าหาดหรือว่ามานั่งอยู่สระว่ายน้ำมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำนี่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเขาก็สั่งดงสั่งดื่มกินเขาก็สามารถนั่งได้แต่ที่จริงน่ะพนักงานโรงแรมน่ะมันต้องสิถามวิไลแน่ว่าวิไลเป็นคนนอกหรือเป็นคนในเนาะค่ะเฮาก็ฮู้กาลเทศะอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะเฮาบ่ได้มาสั่งกินแบบว่าเฮาบ่ได้เอามากินแบบว่ามากมายมันก็กินแค่เทื่อเดียวครั้งเดียวเนาะพี่วิไลก็เข้าใจอยู่ดอกวิไลก็เข้าใจสถานที่ของเขาอยู่พี่น้องค่ะวิไลบ่ได้ดื้อวิไลบ่ได้มึนที่แบบว่าอุ้ยเอามานั่งกินเพราะว่าวิไลมาได้เอามาแก้วิไลได้เอามานั่งกินแล้วก็เลยกินตรงนั้นเลยเนาะค่ะปกติวิไลก็นั่งกินอยู่ในห้องล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็นั่งกินอยู่หน้าห้องถ้าเป็นห้องเก่าอะวิไลก็นั่งกินอยู่หน้าห้องโซยกินอยู่หน้าห้องผู้เดียวล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็จักเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะก็เลยถือออกไปนั่งกินกับพ่อใหญ่อยู่สระว่ายน้ำพี่น้องค่ะแต่หั้นว่า อันมีผู้เดียวล่ะค่ะมันเรื่องมากมีบอกพ่อชายนั่นผู้เดียวมันเรื่องมากวิไลก็อดใจไว้หน่อยนึงเนาะค่ะพอแต่ว่ากินแล้วบัดนี้แล้วพ่อใหญ่กลับ อ่าลงไปเล่นน้ำเนาะค่ะวิไลก็ลงสระวิไลก็เลยเอิ้นมันมาวิไลก็เลยว่าทีหลังเธอก็ต้องถามหน่อยสิว่าเราพักหรือไม่ได้พักที่นี่ฉันไม่ได้เอามากินทุกวันฉันไม่ได้ถือมากินทุกวันแล้วฉันก็ไม่ได้ซื้อมาห้าอย่างสิบอย่างเพื่อจะมานั่งกินตรงนี้เผอิญฉันมากินแล้วฉันแกะแล้วจะให้ฉันทำยังไงวิไลก็วางสิเนาะค่ะก็เกือบมีดราม่าคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกเนาะค่ะเนาะเขาก็อยากขายของเขาก็อยากขายของเขาก็อยากเห็นเป็นตัวอย่างสำหรับคนอื่นที่บ่ดีแต่ในแง่ที่นั้นเขาน่าจะถามเนาะค่ะเนาะน่าจะอารมณ์อร่วยหรือว่าน่าจะถามหน่อยว่าเราพักที่นี่หรือเปล่าเฮาอยู่มาตั้งแต่วันที่สิบจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะมันก็น่าสิจำหน้าได้หน้าล่อๆจังซี่ว่าพักอยู่ตรงนี้บ่พ่อใหญ่เราก็ถามว่ามีปัญหาหยังบ่เขามีปัญหาหยังคือเห็นเธอคุยกับเขาโดนแต่คือเห็นเขาเว้าเพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่ฮู้ภาษาไทยเนาะพี่น้องค่ะยามเว้ายามคุยกันพ่อใหญ่เราก็บ่ฮู้ภาษาไทยพ่อใหญ่เราก็อยากฮู้ว่ามีปัญหาหยังที่ที่อ่าเอาตำบักหุ่งมากินตรงนี้มีปัญหาหยังหลายบ่จังซั่นจังซี้พ่อใหญ่เราก็ถามวิไลก็ตอบพ่อใหญ่ไปว่าบ่มีปัญหาหยังดอกบ่มีปัญหาหยังจริงๆน่ะหยองศูนย์ล่ะค่ะหยองศูนย์ค่ะแต่หยองอดเอาความโมโหความศูนย์เนาะความที่แบบว่ากำลังกินแซ่บๆมาเจอคำเว้าแบบนั้นพี่น้องค่ะบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิสั่งดื่มพ่อใหญ่เพิ่นสิสั่งของวิไลก็เลยบอกว่าบ่บ่ให้สั่งบ่ต้องสั่งเจ้าอยากสั่งเจ้าไปสั่งกินหม้องอื่นเจ้าอยากสั่งเจ้าย่างไปหม้องบาร์หม้องอื่นเจ้าหาไปกินหม้องอื่นหม้องนี้ก็นอนเล่นเท่าซุมื้อนั่นว่าค่ะพี่น้องค่ะเท่าซุมื้อที่กินตำบักหุ่งบ่ได้สั่งบ่ได้ดื่มบ่อะไรหยังเลยพี่น้องค่ะวิไลบ่ให้พ่อใหญ่สั่งดื่มอยากกินข้าวตรงนี้ก็บ่กินเฮาออกไปกินข้างนอกเฮาบ่ต้องกินในโรงแรมเพราะว่าความสูนพี่น้องมันใส่เด็กเสิร์ฟบอกอันนั้นพี่น้องค่ะเราก็รู้เราไม่ใช่คนดื้อคนรั้นเนาะเราก็ฮู้แต่จริงๆน่ะเด็กเสิร์ฟน่ะมันน่าจะถามมันน่าจะเบิ่งว่าเฮาเป็นคนพักในโรงแรมบ่หรือว่าเฮาเป็นคนนอกที่มา
อร่อยไหม อร่อย
อ่าเล่นน้ำอยู่สระอยู่หน้าหาดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะวิไลก็มาจมก็มาเว้าให้พี่น้องฟังจักหน่อยอย่าฝ่าวเบื่ออย่าฝ่าวรำคาญวิไลเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะคะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะใกล้วันแล้วเนาะค่ะใกล้วันแล้ววิไลกับจิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวจันทบุรีเราเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ค่ะจุ๊บจุ๊บ